สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ต้น อาชว์ เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังไฮโซณัยพาอดีตคนรักแต้ว ณฐพร เปิดตัวเป็นว่าที่สะใภ้ไฮโซ เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวก็หวานสุดๆสำหรับแต้ว ณฐพรและไฮโซณัยประไนย ถึงแม้การเปิดตัวแบบที่หลายๆคนนั้นจะเป็นการไม่พออกพอใจกันสักเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาผ่านไป สังคมก็เริ่มจะยอมรับมากขึ้น และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านไฮโซณัยก็ได้พาสาวแต้วไปพบปะกับคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งดูเหมือนว่างานนี้ คุณพ่อคุณแม่นั้นไฟเขียวอย่างแน่นอน เพราะได้มีการถ่ายภาพร่วมเฟรมคู่กับคุณพ่อคุณแม่ออกมาด้วย ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องที่อินสตาแกรมของอดีตคนรักอย่างต้น อาชว์ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์รูปภาพ พร้อมระบุแคปชั่นว่าถ้าใจเราเย็นแดดที่เห็นก็เป็นหิมะ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ